สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนายไก่โต้งจากช่องไก่ดำนำโชคนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูคำเตือนกันก่อนนะครับ วิดีโอชุดนี้จัดทำขึ้นเพื่อสรุปผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดรับชมด้วยความบันเทิงขอบคุณครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านอีกครั้งนะครับ มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับผมนายไก่โต้งจากช่องไก่ดำนำโชคนะครับ วันนี้มาพบกันในเย็นของวันจันทร์ที่ 5 เดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2567 นะครับ วันนี้มาพบกันกับสรุปผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมานี้นะครับ สรุปผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 1 สิงหาคมพุทธศักราช 2567 ก็มีหลายรางวัลด้วยกันนะครับ เริ่มกันที่รางวัลที่ 1 นะครับ เลขที่ออกคือ 407 041 407 041 นะครับ เลขท้าย 3 ตัว ก็คือ 041 นะครับ และเลขท้าย 2 ตัวบนนะครับ ก็คือ 41 นั่นเอง เลขหน้า 3 ตัวเลขที่ออกก็คือ 408 และ 579 นะครับ ส่วนเลขท้าย 3 ตัวนะครับ เลขที่ออกก็มี 070 และ 622 นั่นเอง ส่วนเลขท้าย 2 ตัวนะครับ หรือ 2 ตัวล่าง เลขที่ออกก็คือ 46 นั่นเองนะครับ เครดิตจากช่องอีสานบันเทิงนะครับ มาดูในส่วนของสรุปผลสลากกินแบ่งรัฐบาลจากทางช่องของเรากันบ้างนะครับ 3 ตัวบนนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 นะครับ เลขที่ออกคือ 041 นะครับ 041 นี้ออกเป็นครั้งที่ 4 ในรอบ 20 ปีนะครับ สถิติการออกถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับ เมื่อ3ตัวบนหลุดนะครับ2ตัวบนนะครับคือ41ก็ ต้องพลอยหลุดไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และ41ออกเป็นครั้งที่6ในรอบ17ปีนะครับ41นะครับ2ตัวบน41ออกเป็นครั้งที่6ในรอบ17ปีนะครับ ทั้งในส่วนของ3ตัวบนนะครับ041และ2ตัวบน41นะครับ สถิติการออกนั้นก็ถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับ ก็ เลยส่งผลให้นะครับทั้ง3ตัวบนและ2ตัวบนจากทางช่องของเรานั้น ก็ต้องหลุด ไปด้วยกันนะครับและ อีกหลายๆสำนักนะครับทั่วไทยก็หลุดกันไปเยอะมากๆเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆเลยนะครับ ตัวเลขน้อยๆสถิติการออกน้อย แล้ว ออกแบบนี้นะครับ ไม่สงสัยเลยนะครับว่าทำไม หลุดนะครับ ไม่สงสัยเลยว่าทำไมไม่เข้าเนาะ เอาละ2ตัวล่างนะครับเลขที่ออกในงวดนี้ ก็คือ46นั่นเอง และ46นี้ก็ออกเป็นครั้งที่12ในรอบ17ปีนะครับก็ถือว่าเป็นการออกค่อนข้างบ่อยใช้ได้นะครับ มาดูในส่วนของสถิติหวยออกเดือน8กันบ้างนะครับ2ตัวล่างเลขที่เข้าก็คือ46นะครับเลขที่ออกคือ46ส่วนเลขที่เข้าก็คือ46นะครับ46นี้ออกมาแล้ว1ครั้งนะครับ รวม ครั้งนี้ล่าสุดก็เป็นครั้งที่2นะครับ และสถิตินอกนั้นก็ถือว่าไม่เข้านะครับ มีท่านใดถูก เลขรางวัลไหนกันบ้างครับก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับและก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชม รายการจากทางช่องของเรานะครับนายไก่โต้ง ก็ พร้อมที่จะ อยู่เคียงข้าง FC ทุกท่านต่อไปนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ฝากทุกท่านนะครับกดถูกใจกดคอมเมนต์นะครับกดแชร์และกดแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ งวดนี้หลุดนะครับไม่เป็นไรนะครับงวดหน้ายังมีนะครับงวดนี้หลุดงวดหน้ายังมี ยังไงเราก็ จะ เดินไปด้วยกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันต่อไปนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ทาง FC เก่าและ FC ใหม่ทุกคนทุกท่านนะครับงวดนี้หลุดงวดหน้าขอให้โชคดีกันนะครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับ จากทางช่องของเรานะครับใน EP นี้คือในส่วนของสรุปผลการออกรางวัลนะครับจากทางช่องของเรานั่นเอง พบกันใหม่ใน EP หน้าคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ นายไก่โต้งขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ